เวลาเราโกรธเนี่ยเวลาเราโกรธเพื่อนถามว่า ใครได้ทุกขติ เราได้ ใครโกรธคนนั้นได้เพราะอารมณ์โกรธเป็นอารมณ์ของทุกขติ อกุศลกรรมบท10เนี่ยโยมมีอารมณ์อยากฆ่าสัตว์อยากลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามอยากพูด โกหกพูดยุยงให้เขาแตกกันพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ โลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นพยาบาทมีมิจฉาทิฏฐิ นี่เป็นอารมณ์ ทุกขติที่จะยังสัตว์ให้ได้สามอัตภาพคือนรกกำเนิดสารและเปรตวิสัย นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงแจกแจงเพื่อให้เรารู้ และให้เราเนี่ยรู้จักหลบหลีกตัวเองเอาตัวเองรอด พระพุทธเจ้ารอดแล้ว ท่านไม่จำเป็นต้องมาสอนก็ได้ แต่ท่านมีความเมตตา สงสารในสัตว์โลกผู้หลงเพราะท่านก็เคยเป็นสัตว์ผู้ยึดติด ผู้หลงในสงสารสังสารวัฏนี้เหมือนกัน ดังนั้นเมื่อท่านออกมาได้ท่านก็โอ้โห สัตว์โลกอีกมากเลยยังติดอยู่ เอายังไงดีบอกสอนก็ยาก เพราะเวลาบอกสอนเขาจะไม่ค่อยเงี่ยโสตลงสดับ คนจะมีอัจฉาสัยน้อมไปเพื่อการฟังธรรมะเนี่ย ไม่ง่าย เว้นโสดาบันโสดาบันจะมีกำลัง อยากมาฟังธรรมะของตถาคตอันบัณฑิตแสดงอยู่ แต่ปุถุชนเนี่ยจะมีอัจฉาสัยน้อมไปในเหยื่อของโลก ถ้าพูดเรื่อง รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสพวกนี้จะตั้งใจฟังด้วยดีจะเงี่ยหูฟังพวกมีอัจฉาสัยน้อมไปในเหยื่อโลก ดังนั้นพระองค์มองกลับมา สัตว์โลกกำลังยึดติด อยู่ในโลกธรรมแปดมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ สรรเสริญนินทาสุขทุกข์